สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 ครับวันนี้ผมก๊อฟ catch5 ครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการปิดแอปที่สำรองข้อมูลใน iCloud บน iPhone และ iPad ได้ง่ายๆครับต้องบอกว่าใครที่ใช้งาน iCloud นะครับบน iPhone และ iPad เนี่ยนะครับจริงๆต้องบอกว่าฟังก์ชันในการสำรองข้อมูลนะครับมันไม่ได้สำรองข้อมูลแค่รูปภาพนะครับหรืออีเมลต่างๆนะครับมีการสำรองข้อมูลของแอปด้วยนะครับซึ่งมันมีประโยชน์ถ้าเกิดสมมติว่าการใช้งานแอปเนี่ยเราต้องการเก็บข้อมูลนั้นไว้นะครับแต่บางแอปเนี่ยเราไม่ต้องการเก็บข้อมูลเนี่ยบางทีเราไปเปิดสำรองข้อมูลเนี่ยเสียพื้นที่โดยเปล่าประโยชน์นะครับซึ่งบางคนเนี่ยมีพื้นที่ของ iCloud จำกัดนะครับแนะนำว่าให้ควรไปปิดไว้นะครับเพราะว่าช่วยประหยัดพื้นที่ได้ด้วยนะครับซึ่งขั้นตอนในการเช็คและการปิดตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการปิดแอปที่สำรองข้อมูลใน iCloud บน iPhone และ iPad ได้ง่ายๆครับช่วยประหยัดพื้นที่ใน iCloud ของเรานะครับเริ่มต้นก็คือมาที่การตั้งค่าครับการตั้งค่าที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับรูปฟันเฟืองตรงนี้นะกดเข้าไปครับจากนั้นมาที่ในตัวของตัว Apple ID ของเราครับ Apple ID ของเราที่เป็น Apple ID iCloud สื่อและสินค้านะครับที่ชี้อยู่ตรงนี้นะครับแตะเข้าไปครับจากนั้นนะครับเลื่อนลงมาหาหัวข้อคำว่า iCloud ครับ iCloud นะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับรูปเมฆตรงนี้ iCloud นะแตะเข้าไปครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาหาหัวข้อคำว่าสำรองข้อมูล iCloud ครับสำรองข้อมูล iCloud นะครับตรงนี้นะครับที่เป็นรูปคล้ายๆตัวลูกศรวนกลับมานะครับตรงนี้นะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะที่เปิดอยู่เนี่ยนะครับแตะเข้าไปครับ พอเราแตะเข้ามานะครับก็คือข้อมูลสำรอง iCloud นะครับเราเลื่อนลงมานะครับ คราวนี้เราจะเห็นว่าตัว iPhone เครื่องนี้นะครับของพี่ก๊อฟเนี่ยใช้ไป 6.9 กิกนะครับเนี่ยก็คือหมายความว่าเครื่องนี้พี่ก๊อฟใช้สำรองข้อมูล iCloud อะไรไปบ้างนะครับ 6.9 กิกนะครับพี่ก๊อฟก็แตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับตอนนี้มันจะลิงก์กันเลยว่าตัวของเครื่องเราเนี่ยมีการสำรองข้อมูลอะไรบ้างอยู่บน iCloud นะครับในเครื่องนี้นะครับที่ 6.9 กิกเนี่ยเห็นไหม ขนาดข้อมูลที่สำรองมีอะไรบ้าง Line เนี่ย 2.6 กิกเห็นไหม VTV เนี่ย 1.58 กิกเฮ้ยสำรองอะไรเราไม่เอาเนี่ยเราดูเราไม่ต้องการให้สำรองเราก็กดปิดครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับจะเห็นว่าข้อความขึ้นมาแล้วคุณต้องการปิดการสำรองข้อมูล VTV และลบข้อมูลสำรองนั้นออกจาก iCloud หรือไม่ใช่นะครับปิดการใช้งานนะครับเพราะว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องการสำรองก็ปิดไปเห็นไหมแอป Shopee แอปตัว Lazada กดดูแอปทั้งหมดมันมีเยอะมากเห็นไหมนะครับตรงนี้ บางทีแอปที่เราไม่ต้องการเนี่ยมันสำรองข้อมูลไปนะครับเฮ้ยมันไม่จำเป็นอะนะครับอย่าง VTV อย่างเงี้ยไว้ดูหนังไปสำรองข้อมูลไป 1.5 กิกแล้วเห็นไหมกดไปปุ๊บก็ช่วยประหยัดพื้นที่สำรองข้อมูลแล้วนะครับเพียงเท่านี้นะครับในการเช็คว่าแอปอะไรบ้างนะครับที่สำรองข้อมูลนะครับกับบน iCloud นะครับแล้วจากเครื่องในตัวของเครื่องเรานะครับเราสามารถปิดได้นะครับตรงนี้นะครับช่วยประหยัดพื้นที่บน iCloud ได้ง่ายๆครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องเราไปหรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ